อ่าโอ้แต่เช้านะวัดป่ามณีการ นี่เราแม่ชีก็จะมาเดินภาวนากัน น้องกรก็จะยืนพนมมืออนุโมทนากันทุกคนนะครับ
อันนั้นน่ะและพี่คนโต คนนี้ด้วยสองคนนี้ด้วย นี่ด้วย นี่ด้วย ไม่ใช่อยู่ไทยอูด ไปทั้งสองแถวเลย ไปเลย ไม่ต้องไปแบบนี้หรอกไม่ต้องต่อแถว ไปกันเลยพร้อมกันเลย อืม
ไปหิ้วกับข้าวครับด่วน ไปทางนี้ไปทางไหนแล้ว ทางข้างหน้านี่งงทิศเลยหรือไง อ่าไปหิ้วกับข้าวต่อ